สวัสดีครับพบกับ my รีบอน TV อีกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเกม Hot Wheels อีกแล้วนะครับ ก็คลิปก่อนนะครับ ผมไม่ได้ทำการลงนะครับ เพราะว่ามันขัดข้องครับ มีคนมาขัดข้องครับ ก็เลยไม่หนุกกันเลยโอเคงั้นเราไปกันเถอะ ก็นะครับ ถือว่าให้คลิปนี้เป็น part แรกนะครับ ก็ผมลืมเปิดเสียงนะครับ ลืมได้ไงเนี่ยครับ เบาเสียงหน่อยครับ ก็วันนี้เราจะมาผ่านด่านนี้กันนะครับ เพราะว่าด่านนี้ยากมากนะครับไม่ได้เงินอีกไม่เป็นไรครับเอาแค่ผ่านด่านนี้ เพราะว่าคันนี้เราเอาเกรดเต็มแล้ว เราไม่ต้องเอาตังค์แล้วนะครับ เอาแค่ผ่านด่านนี้นะครับ ผมจะใช้รถคันนี้นะครับโดยการผ่านด่านนี้นะครับ ไม่ก็บางทีผมจะเปลี่ยนคัน นี่พอผมไม่ไหวก็ผมก็จะเปลี่ยนเลย เอาคันนี้ไปให้ได้ครับ นี่อ่อนจ่อยมากครับ ว่ารถมันไม่ค่อยแรงไงหน้ามันกระดกครับ เห็นไหมครับ หน้ามันกระดกครับ ครับ โอเคครับ ไปกันต่อนะครับ เอาคลิปนี้10 นาทีพอนะครับ โอเค น่ะนะครับ ตรงนั้นนะครับ เนี่ยตรงนี้ครับ นี่ ก็นะครับ มันจะเป็นตรงที่แบบว่ามันขึ้นไม่ได้อะเดี๋ยวผมเล่นไปเรื่อยๆก็ทุกคนจะรู้นะครับ เนี่ยก็นะครับ คันนี้มีทั้งหมด5ล้อนะครับ คันนี้ เพราะว่ามีล้อหน้านะครับ เดี๋ยวทุกคนก็สามารถสังเกตได้นะครับ ดูย้อนหลังนะครับนะเมื่อกี้ครับถ้าตรงหัวที่เป็นจุกออกมาที่เป็นวงกลมนะครับ ถ้าโดนตรงไว้เนี่ย อันไหนก็ตามมันจะดื้อๆแล้วก็ระเบิดเองนะครับ ผมก็เลยใช้คันนี้ เพราะมันอยู่ตรงข้างบนกว่า แล้วมันก็แรงกว่า เพราะมันอัปเกรดเต็มแล้วนะครับ สปีดเต็มครับ ปล่อยมันไปก่อน แล้วก้อนหินมันตกมาครับ มันจะเป็นเรื่องที่เฮงซวยครับ เปิดเสียงเลยนะครับ ก็นะครับจะได้ยินเสียงกันหน่อย มาเดี๋ยวดูคันนี้นะครับ ขึ้นไปครับมันก็แค่ครั้งเดียว แต่คันนั้นนะครับ เราต้องขึ้นหลายรอบ ซึ่งมันนานนะครับ แล้วก็มันช่างน่ารำนะครับ อยากพูดนะครับนะแล้วจะหาว่าไม่ดี ผมก็เลยไม่เอา มันไม่ดีสำหรับเด็ก ท่านผู้ชมที่มีอายุไงครับช่างเถอะ โอเคนะครับ เอาน้ำมันกันก่อนนะครับ โอเค ขึ้นกันเลยครับ นี่นะครับ ตรงนี้มันสามารถขึ้นได้หน่อยนะครับ เพราะว่ามันดีกว่านะครับ แต่ ในคันนั้นนะครับ มันไม่สามารถ มันยังมีเทอร์โบไม่แรงพอนะครับ โอเค จะได้แล้ว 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 อย่าระเบิดตรงนี้ ตูม เสร็จเลยครับ น้ำมัน ดูน้ำมันก่อนครับ เหลือเท่าไหร่ ไม่พอด้วย หมด ปึ้ม ก็เดี๋ยวเราจะมาทำการนะครับ วันนี้ไม่ใช่อะไรหรอก ก็คือวันนี้ผมจะมาลอง เจ้าคันนี้ว่ามันจะผ่านได้ไปได้ถึงไหน เพราะปกติเราผ่านเลย เพราะอันนี้มันผ่านได้แค่ถึงตรงก้อนหินนะครับ ส่วนใหญ่คันนี้นะครับ สังเกตนะครับ มันมี5ล้อนะครับ นี่ ข้างละ2 2 แต่ข้างหน้าเห็นไหมเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ มันมีอีกหนึ่งอันขึ้นมานะครับ มันเป็นรถแบบพวกหน้ากระดกอ่ะ เนี่ย มันจะได้อย่างนี้ได้ครับ ทรงตัวมีล้อ ปุ้ม ก่อนนะครับ ปกติมันจะมาถึงตรงนี้ขึ้นไม่ค่อยได้ โอเค นะครับ ต่อเลย แต่ไม่ดีอยู่อย่างหนึ่งคือตอนเวลากระแทกนะครับ ทุกคนก็ต้องสังเกตเอาอะ แล้วทุกคนก็จะรู้ สิ่งทุกคน ไม่คาดฝันนะครับว่าผมจะผ่านด่านนี้มันยากเหมือนกันนะครับ ยากนะครับด่านเนี้ย น่าจะด่าน16นะครับ ไม่ก็15ไม่ก็17ช่างมันเถอะเดี๋ยวพาไปดู รถกันนะครับ ขอให้10นาทีพอนะครับ ก็นะครับ โอเค พูดอะไรผิดพลาดตรงไหนขัดข้องอะไร ก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่ก็เป็นนี่นะครับ คันนี้ผมมีแล้วนะครับ นี่ โอเคงั้นเรามาเล่นกันต่อนะ เดี๋ยวค่อยดูกันทีหลังนะ เอาคันนี้ให้ผ่านก่อน ก็เดี๋ยวนะครับเฮ้ยผมคิดอะไรเขาออกนะครับ ใช้คันนี้นี่แหละให้น้ำมันมันหมดและพอตอนมันไหลลงมาตรงนั้นนะครับ ที่ขึ้นแบบแล้วก็โดนท่อแล้วมันระเบิดนะครับแล้วมันเด้งกลับมานั่นแหละ เอาใหม่ก่อน โอเคนะครับมันจะได้ไหลกลับมาเอาน้ำมันคุณจะรู้นะครับว่า มันกลับมาเล่นต่อได้ไงครับเดี๋ยวไปดู ถ้าอยากรู้นะครับต้องดู ไม่รู้ไม่รู้ครับ ก็นะครับถ้าเสียงเบาไปก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะผมเป็นคนแบบพูดอ่อนหวานนะครับ แต่จริงไม่ค่อยอ่อนหวานหรอกนะครับ โอเค ไปได้สวยนะครับยังสวยอยู่ ไม่ใช่หมายถึงคนเราสวยนะครับ แต่หมายถึงอะ เรากำลังไปได้ดี อย่างนี้เนี่ย ผมไม่ได้หมายถึงอุ้ย คุณเราสวย ผมเป็นผู้ชายครับ ไม่สวยครับ หล่อครับ โอเคนี่ครับ นี่น้ำมันตรงนี้เราจะมาเอาตอนหลังนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปด้วยถังนี้ก่อน เอาน้ำมันถังนี้ก่อน โอเค เตรียมตัวเป๊ก เตรียมตัว 1 2 3 ไป อย่าลืมลองโหลดมาเล่นกันดูนะครับ แข่งกันจับเวลานะครับ ว่าเราไปได้กี่เมตรนะครับ ปุ่มเดี๋ยวดูนะครับ เรายังไม่ได้กดไปนะครับ แม่มันจะไม่ให้เรากลับมาเล่นนะครับ เมื่อเรารับน้ำมัน เฮ้ยไปให้ถึงนะไปให้ถึง โอ้โห ไม่ถึงนะครับ ไว้ค่อยมาอีกทีหนึ่งแล้วกัน มันไม่แรงพอ โอเคต่อครับ โอ้ยมาแล้วตอนนี้ โอเคนะครับ ต่อกันเลย เหนือก้อนเก่ารักเลยนะครับ เสียงเลยด้วย ก็นะครับ โอเคได้ยินกันยังครับ ได้ยินแล้วก็ตอบกลับมาด้วยกันนะครับ โอเคนะครับ ไปกันเลย ตอนนี้นะครับ น้ำมันยังเหลือเต็มเรื่อยเฟื่อยเลยนะครับ โอเคยังไม่ต้องเปลืองน้ำมันครับ ไปกันเลย โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงกันเลย มาไประเบิดท่อกันเลย ไปเอาก่อนนะครับ เอาเลยดีกว่านะครับ มันพลาดนะครับ คนเราก็มีโอกาสพลาดกันเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่แค่ว่าในเกมเราพลาดนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็ต้องขอกล่าว นะครับว่าผม เล่นด่านนี้ไม่ค่อยชำนาญนะใครที่ชำนาญเจอผมเล่นให้ผมหน่อยนะครับ <laughs> นะครับก็ คลิปนี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บาย เดี๋ยวรอให้มันถึง ก่อนนะครับ โอเค ระหว่างรอให้มันครบ 10ก็ เล่นรอครับ โอเค ถึงใกล้จะถึงแล้วนะครับ ก็ บาย ไลค์กันเยอะๆนะครับ เดี๋ยวผมจะแจกเกม แค่นี้นะครับ